เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่าง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Nissan Tiida ครับ Nissan Tiida รถพร้อมใช้งานน้ำมันล้วนๆเลยครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ มีบุบที่แก้มขวาตามรูปเลยนะครับ ภาษี หกหก มกราหกหก ราคาสุดคุ้มครับ ห้าหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง รถปี สองพันหก Nissan Tiida โฉม ห้า ประตู เครื่องดีเกียร์ออโต้ รถขับใช้งานได้ปกติดีเลยครับ ไม่มีปัญหา เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี เล่มเอกสารชุดโอนครบ แอร์เย็นครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบปกติ ใช้น้ำมันล้วนๆ ไม่เคยแก๊สครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย คันหน้าบางๆครับ ห้องเครื่องเดิมๆ สะอาด ไม่มีชนหนัก เครื่องสภาพดีสมบูรณ์ครับ พิกัดดูรถอยู่สายไหมนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เราเพิ่มเติมได้เลยครับ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้ ทางเราเพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วย เบาะหนังทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ ไม่ขาดครับ อาจจะมียับบ้าง ด้านหลังส่วนใส่สัมภาระครับสะอาดกว้าง สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ราคาคุ้มๆ ห้าหมื่นสามพัน บาท สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ